การมีแฟนน่ะไม่ได้สำคัญ เท่ากับการมีใครสักคนที่คอย support เราในทุกเรื่อง การมีแฟนหรือคนรักเนี่ยเป็นรากฐานความสำคัญของความสุขลุงตีว่ากำลังใจนั้นเป็นเชื้อเพลิงที่ดีนะครับที่จะทำให้เราก้าวต่อไปเติบโตต่อไปก้าวขึ้นไปข้างหน้าอย่างมั่นคง หากคุณยังโสดอยู่อย่าเพิ่งน้อยใจลุงตีบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพึ่งพาตนเอง และเป็นแหล่งแห่งความเข้มแข็ง ความมั่นใจอันทรงพลัง เมื่อคุณมีความพอใจในความสันโดษคุณจะเข้าใจว่าความสุขของคุณไม่ใช่สินค้าที่ผู้อื่นจะจัดหามาให้ได้ แต่เป็นสภาวะที่คุณต้องปลูกฝังภายในตัวคุณเอง การสนับสนุนที่สำคัญที่สุดที่คุณจะได้รับก็คือการสนับสนุนที่มาจากภายในตัวคุณเอง โดยรู้ว่าคุณมีความสามารถมีความสมบูรณ์แบบด้วยตัวคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องมีแฟนก็ได้ครับ มิตรภาพที่ยกระดับชีวิตของเราอาจจะมาจากครอบครัว จากเพื่อน จากชุมชนในวงกว้างของเรา สามารถให้การสนับสนุนเราได้และมันมีความหมายอย่างยิ่งนะครับ สิ่งสำคัญก็คือต้องตระหนักว่าคุณภาพของการ